สวัสดีครับผม DRAGON LIKE นะฮะ วันนี้ผมจะพาลูกแคนของผมมาเล่น 4v4 ชิงแชมป์กันนะครับผม ก็ ชื่อทีมก็ชื่อ Dragon นะฮะ สมาชิกที่ผมจะเอาไปด้วยก็มีน้องมโน น้องกุ๊ก น้องเทนนะครับผม มาดูกันว่าทีม Dragon จะตกรอบแรกหรือเปล่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะกดเลยนะฮะ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
โอเคทุกคนมาดูว่าตาแรกใครจะได้ชนะไปนะฮะ ระหว่างทีม Dragon กับทีมใดไม่รู้นะฮะ ฝ่ายตรงข้าม วงบีบที่โรงเก็บเครื่องบินนะทุกคน ผมจะ เล่นแนวไหนผมก็ยังไม่รู้เลย ผมจะวิ่งไปมั่วๆนี่แหละ ไม่ต้องเล่นส่วนไหนหรอก ผมวิ่งมาอยู่ที่กล่องตรงนี้นะครับทุกคน แล้วผมก็มองศัตรูอยู่สักพักหนึ่ง ก็ไม่เห็นใครวิ่งมาเลย หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการวิ่งล่อไปหนึ่งทีฮะ แล้วก็ไม่มีใครยิงผมตามคาดฮะ แต่ผมดูที่ลูกแคนของผมกำลังเจอศัตรู หนักมากครับ มีคนดาวไปด้วยฮะ หลังจากนั้นผมก็รีบวิ่งไปช่วยลูกแคนของผมฮะ ตรงนี้ก็มีกันอยู่4คนเลยฮะ สุนมุมเลยฮะ แต่ผมก็อยู่หลังสุดฮะ ผมก็ได้ยิงเขาฟรีมากฮะ หลังจากนั้นลูกแคนของผมก็ดาวไปหมดแล้วผมก็เก็บเขาไปได้1คิวนะฮะ โดยที่ผมไม่ต้องเสียเลือดเลยฮะ ลูกแคนผมล้มแอได้กันหมดเลย มาดูตาที่2กันนะครับผม ตาที่2วงบีบที่อู่เรือนะฮะ ผมไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะมาเล่นไม้ไหนฮะ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า ตานี้ แล้วผมก็วิ่งหาไปสักพักฮะ ไม่เจอใครเลย ผมก็รู้แน่นอนว่าเขาน่าจะอยู่ข้างบนตรงนั้นนะฮะ แล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงด้วย เขามีทั้งหมดอยู่3คนเลยทีเดียวนะที่อยู่ข้างบน ผมก็ได้ทำการปั๊มยาไปก่อนเพราะผมเสียเลือดไปมากเมื่อกี้ แล้วผมก็พยายามที่จะขึ้นไปข้างหลังเขาฮะ แต่ผมก็รู้ว่าเขาต้องดักผมแน่ๆ เพราะเขามีตั้ง3ตัวนะฮะ เขาน่าจะดักบันไดน่าจะคนละข้างแล้วแหละ หลังจากนั้นผมก็พยายามที่จะล่อเขานะครับ ผมก็โดนยิงมาอีกแล้ว ผมหงุดหงิดมากฮะตอนนี้ จะขึ้นไปยิงก็ไม่ได้ฮะ แล้วเขาก็วิ่งล่อผมมา1จังหวะ หลังจากนั้นเขาก็วิ่งลงมาคนหนึ่งฮะ เขาก็ดาวไป หลังจากที่เขาดาวผมก็ต้องรีบซ้ำนะฮะ ไม่อย่างนั้นผมไม่ได้คิวแน่ๆเลย หลังจากนั้นเขาก็ยิงผมมา1คนนะฮะ แล้วผมก็ดาวกับลูกแคนของผมไปเลย แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่น้องเคนคนเดียว 3 รุม 1ก็น่าจะไม่รอดนะฮะ แต่มาดูน้องเคนเขาจะทำยังไง ก็น่าจะไม่รอดนะฮะ ตามคาดครับผม ตาที่2ผมก็ย่อยยับไปเลยฮะ โอเค งั้นมาดูรอบที่3กันเลยฮะ หลังจากที่รอบที่2ผมแพ้ไปฮะ จากนี้เขาน่าจะมีของแล้วก็มีอะไร มีปืนที่มายิงผมเยอะแน่นอนนะฮะ ผมพยายามที่จะเล่นแคมป์ไว้ก่อนนะทุกคน พยายามที่จะเล่นหนักไป แต่รู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะเห็นผมอะ แล้วผมก็วิ่งออกไปให้เขายิงอยู่หน่อยหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร ก็ทำเพื่อให้รู้ไงว่าฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงนั้น แล้วหลังจากนั้นเขาก็โยนระเบิดเข้ามานะฮะ ผมจำเป็นต้องวิ่งมาอยู่ที่มุมนี้ฮะ แล้วไม่ทันไรศัตรูก็วิ่งมาทันทีฮะ หลังจากนั้นเขาก็ดาวด้วยฝีมือผมไป1คนนะฮะ หลังจากนั้นผมก็เกิดความโลภนะฮะ ผมก็คิดว่าผมจะต้องไปเก็บของเขาฮะ แล้วเป็นไงฮะ ความโลภของผม ก็ดาวไปสิฮะ แต่หลังจากที่ผมดาว ผมก็พยายามที่จะคานเข้าไปอยู่ที่มุมที่เขายิงผมไม่ได้นะฮะ แต่ผมก็มองเห็นทางด้านน้องกุ๊กยืนนิ่งอยู่ฮะ ผมก็เรียกน้องกุ๊กมาช่วยผมฮะ กุ๊กมาช่วยหน่อย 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 เขาไม่ได้ยินผมหรอกครับผม ผมก็พูดไปงั้นแหละ แต่เขาก็วิ่งมาช่วยผมจริงฮะ หลังจากนั้นผมก็ดีใจมาก เพราะผมไม่ต้องไปซื้อปืนใหม่ฮะ หลังจากนั้นผมก็เกิดความว่าหิวคิวอีกแล้วฮะ ผมพยายามที่จะไปล้าลูกแคนของผม แต่ผมก็ล้าเขาไม่ได้ฮะ ลูกแคนผมก็ได้คิวไป โอเค มาดูตาที่4กันเลยนะครับ ผมขึ้นมาอยู่ตรงบนหลังคานะครับผม ผมพยายามที่จะยิงค้ำให้ลูกแคนของผมนะครับผม เพราะผมเห็นศัตรูอยู่ที่บ้านแอลฝั่งตรงข้ามนะฮะ หลังจากนั้นผมก็เห็นเขาโผล่มา ผมก็ได้ทำการยิงไป เขาก็ดาวไป1ตัวนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ยิงไปอีกฮะ ก็ดาวไปอีก1ตัวนะฮะ แต่หลังจากนั้นเขาก็มาตั้งไอ้วอลดักได้ฮะ เขาก็ซุกเพื่อนไปได้1คนนะ ผมก็เลยสั่งให้ลูกแคนของผมดันขึ้นไปเลยฮะ หลังจากนั้นผมก็ยิงล้มไปอีก2ตัวนะฮะ หลังจากนั้นผมก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าศัตรูเหลือแค่คนเดียวนะฮะ ผมพยายามที่จะวิ่งไปล้าลูกแคนของผมนะฮะ เฮ้ย เขาไม่เรียกว่าล้านะฮะ เขาเรียกว่ามาช่วยนะครับ เห็นไหม ถ้าผมไม่มาช่วยลูกแคนผมก็ตายหมดตี้นะ แล้วผมก็เห็นศัตรูอยู่หลังไอ้วอลเหลืองฮะ เขาก็ออกมาพอดีผมก็ล้าเขาไปได้ฮะ ล้าลูกแคนผมไปได้ฮะ ตอนนี้ลูกแคนผมทำหน้าไม่พอใจแน่นอนนะฮะ ผมก็เก็บไปเลย4ตัวฮะ หลังจากเกมที่4นะฮะ เสร็จแล้วก็มาดูเกมที่5กันเลย เกมที่5ผมพยายามที่จะวิ่งมาด้านหลังศัตรูนะฮะ แต่ผมก็ไม่เห็นศัตรูสักคน ผมก็คิดว่าศัตรูน่าจะอยู่กับลูกแคนของผมหมดแล้ว แล้วผมก็มองไปที่ศัตรูนะฮะ ก็เหลืออยู่แค่คนเดียว ตอนนี้ผมก็มาแค่วิ่งเล่นนะฮะ เพราะลูกแคนผมเก็บไปได้ทั้งหมดเลย รอบแรกผมก็พาทีมชนะไปได้นะครับผม แล้วมาดูรอบที่2กันเลยแล้วกันฮะ แต่ระหว่างรอบแรกที่ชนะเขาก็ทาง GM ก็ให้ของขวัญมา1ชิ้นฮะ ผมพยายามที่จะเปิดแล้วเปิดไม่ได้นะฮะ หลังจากนั้นผมก็ ไม่อยากรู้ว่ามันคืออะไรฮะ ผมก็กดเริ่มเกมรอบที่2กันเลยฮะ โอเค มาดูตาที่1กันเลยนะครับผม ตาที่1ผมพยายามที่จะวิ่งหาคนเลยนะฮะ เพราะผมมีปืนพก ผมมั่นใจปืนพกมาก แล้วผมก็ยิงศัตรูไปเจ็บมากนะฮะ ผมก็จะพยายามที่จะไปไล่ฆ่าเขาต่อนะฮะ แล้วผมก็มองไปสักพักศัตรูก็ไม่อยู่ ผมก็งงแล้วอีกสักพักหนึ่งศัตรูก็ยิงหลังผมฮะ ถ้าเขาอยู่นิ่งๆเขาก็น่าจะไม่ตายแล้วนะฮะเขามาเปิดผมผมก็พยายามที่จะไปไล่ฆ่าเขาฮะ แต่ไม่ทันไรเขาก็ได้ทำการแพ้ผมไปนะฮะผมก็ได้ทำการได้คิวมา1คิวฮะพอที่จะซื้อปืนมาได้นะฮะทุกคน โอเคมาดูตาที่2กันเลยครับผม ตาที่2ฮะ ผมก็พยายามที่จะเล่นมุมนี้นะฮะเจอศัตรูแล้วผมก็ยิงค่อนข้างที่จะเจ็บมากฮะหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการวิ่งไปหาเขาต่อนะฮะ แต่ผมก็ไม่ทันไรผมก็เก็บเขาได้นะฮะตานี้ผมก็ชนะไปแบบง่ายดายเลยฮะ หลังจากตาที่2ชนะแบบง่ายดายฮะตาที่3ผมก็คึกมากเลยผมได้ทำการวิ่งมาอยู่ตรงนี้คนเดียวฮะวิ่งมาอ้อมคนเดียวเลย แล้วผมก็เห็นศัตรูอยู่ตรงนั้น1คนนะฮะ แล้วผมก็ได้ทำการย่องไป1จังหวะนะฮะผมก็เห็นเขาอยู่คนเดียวผมก็ยิงฮะดาวไปได้นะผมก็ได้ทำการตั้งไอ้บอลฮะแล้วผมก็คิดว่ามีอยู่ตัวเดียวนะแต่วิ่งไปสักพักฮะ4ตัวนี่หว่า โอเคฮะแล้วผมจะไปสู้เขาได้ยังไงฮะ ตอนนี้ก็เหลือลูกแคนผม3คนนะ แต่ผมก็น่าจะไม่รอดนะฮะเพราะลูกแคนผมเข้ามาทีละตัวนะผมก็งงเหมือนกัน ทำไมเขาไม่เข้ามารัวรวดเลยฮะรัวๆเลยฮะเขาเข้ามาทีละตัวแล้วจะสู้ได้ยังไง ตอนนี้ก็เหลือแค่น้องมโนคนเดียวนะฮะ แล้ว4 รุม 1จะไหวได้ยังไงเนี่ย ก็ตามคาดครับผม แล้วเขาก็ได้ทำการซ้ำศพไปด้วยฮะ ผมก็รู้สึกว่าฝั่งนั้น นิสัยไม่ดีเลย <laughs> ทำไมอ่ะชนะแค่ตาเดียวทำไมต้องซ้ำศพด้วย แล้วหลังจากนั้นผมก็วิ่งมาเล่นที่มุมนี้ต่อเลยนะฮะ แล้วผมก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเล่น safe ขึ้นแล้วแหละ แล้วไม่ทันไรฮะลูกแคนผมก็ down ไปแล้ว1คนฮะ หลังจากนั้นผมก็พยายามที่จะวิ่งขึ้นไปฮะ แต่ผมก็รู้ว่าผมแพ้เขาแน่นอนเพราะฝั่งตรงข้ามมีทั้งซองควงซองยาวฮะ แล้วเขาก็จัดการซ้ำศพผมไปด้วย หลังจากนั้นทางด้านน้องมโนฮะก็มายิงคนนี้คนเดียวฮะ ไม่รู้ว่าเขาหลุดมาจากไหนฮะ ตอนนี้ฮะลูกแคนผมก็เหลือ3คนกับฝั่งตรงข้ามก็เหลืออีก3คนฮะ แต่ไม่ทันไรฮะ ทางด้านน้องมโนก็เก็บ2ไปเลยนะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะมาทีละตัวนะฮะ ทำให้น้องมโนเก็บไปได้ถึง2ตัวฮะ แล้วตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็เหลือแค่คนเดียวนะฮะ ก็ไม่น่าจะรอดนะครับผม ตามคาดครับผม ตาที่4ผมก็ชนะไปฮะ โอเค แล้วมาดูตาที่5กันเลยฮะ ผมได้ทำการดักกับน้องเทนตรงนี้ฮะ ดักไปสักพักไม่เห็นมีใครวิ่งมาเลย ผมก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ข้างบนโรงงานนะฮะ ผมก็ได้ทำการวิ่งขึ้นไปบนไดไปฮะ แล้วผมก็มีระเบิดอยู่2ลูกพอดีฮะ แล้วผมก็ได้ทำการโยนระเบิดไปลูกแรกฮะ ปรากฏว่าไม่โดนฮะ แล้วโยนลูกที่2ฮะ ปรากฏว่าเขาดาวเลยฮะ หลังจากนั้นผมก็สั่งให้ลูกแคนของผมดันขึ้นเลยครับผม แล้วก็มีศัตรูเขาฮะ ดักอยู่หน้าบันไดตัวหนึ่งฮะ ผมได้ทำการตั้งไอวอลปิดฮะ หลังจากนั้นฮะ ก็เป็นอย่างที่เห็นฮะ โอเค ตอนนี้ศัตรูเหลือแค่คนเดียวนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะฮะ โอเคฮะ รอบที่2ผมก็ชนะไปครับผม ด้วยสกอร์แบบ4-1อีกแล้ว
身にまとった SNS のおかげで幸せの種を得る。 SNS のせいで言葉のトゲに触れる。
โอเค มาดูรอบที่3กันเลยฮะ รอบสุดท้ายแล้ว ผมเห็นศัตรูเข้ามาครบตี้เลยรอบนี้ ผมก็คิดว่าตานี้น่าจะตึงแน่ๆเลย แล้ววงก็อยู่ที่อู่เรือด้วย แต่วงที่อยู่ที่อู่เรือ โอกาสที่ผมชนะก็สูงมาก เพราะลูกแคนผมเป็นคนที่จุ๊บเก่งมากครับผม เล่นไม่เก่งแต่จุ๊บเก่งนะครับผม แต่ตอนนี้ผมก็ไม่เห็นมีใครวิ่งมาเลยนะฮะ ผมก็รู้ว่าเขาน่าจะเล่นแคมป์แน่ๆเลย เขาน่าจะ safe มากเลย ผมก็เปิดไป1จังหวะฮะ โดนไป17ผมก็รู้สึกว่าผมได้เปรียบนะฮะ ก็เขายิงผมไม่โดน แต่ผมยิงเขาโดน ผมได้ทำการไล่ล่าฮะ พยายามที่จะไล่ล่าสักพัก แต่ผมก็ไม่เห็นมีใครเลยนะฮะ หลังจากนั้นเขาก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ผมก็ได้ทำการยิงสวนไปแต่มีคนยิงช่วยเขาได้นะฮะ อยู่มุมไกลเลยฮะทุกคน หลังจากนี้ผมก็ดาวไปเลย ผมก็บอกน้องคุกพยายามบอกน้องคุกอย่าซุบอย่าซุบ แต่เขาน้องคุกก็ไม่เชื่อผมฮะ หลังจากนั้นน้องมโนกับน้องเทนนะฮะ ก็จัดการคนละคิวไปได้ฮะ แล้วรอบนี้ก็โชคดีไปฮะ ผมชนะไปได้ แต่ผมไม่ได้คิวเลย โอเค รอบแรกผมชนะ รอบ2ผมก็ต้องชนะสิ เพราะรอบแรกผมได้ปืนค่อนข้างที่จะดีด้วย ฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่มีเงินซื้อปืนนะครับผม ผมก็วิ่งมาอยู่ ผมก็วิ่งอ้อมไปคนเดียวเลยนะครับผม แต่ไม่ทันในทางด้านน้องกุ๊กก็ได้ทำการดาวไปฮะ เอาไม่ใช่น้องกุ๊กสิ น้องเทนนะครับผมได้ทำการดาวนะฮะ ผมก็ไม่กล้าวิ่งอ้อมเลย แล้วทางด้านน้องกุ๊กก็ไปทำอะไรอยู่ด้านล่างก็ไม่รู้ น่าจะวิ่งตกนะครับผม จัดนะฮะทางด้านน้องกุ๊กนะ แล้วผมก็พยายามบอกลูกแคนของผมว่าใจเย็นๆปืนเราดีกว่าเยอะ ถึงเราเสียแค่คนเดียว แต่ปืนเราดีกว่าเยอะฮะ แต่ไม่ทันไรฮะ ฝั่งตรงข้ามก็วิ่งอ้อมขึ้นมาฮะ นี่ฮะ ผมได้ทำการเปิดไป1ครั้งฮะ โดนไปประมาณสัก 45 damage หลังจากนั้นผมก็พยายามที่จะ อยู่นิ่งๆนะครับผมรอให้เขาวิ่งมาชาร์จเอง แต่ไม่ทันไรเขาก็วิ่งมาชาร์จฮะ ผมก็ได้ทำการยิงไปฮะ โดนประมาณสัก30กว่า damage นะฮะ หลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่าได้เปรียบฮะ ปืนผมแรงกว่าด้วย หลังจากนั้นผมก็ฆ่าเขาไปได้นะครับผม รอบที่2ผมก็ชนะไปได้ครับผม มาดูตาที่3กันเลยฮะ ตาที่3ผมจะมาแบบมากับน้องมโนนะฮะ ผมรู้สึกว่าตานี้เขาน่าจะเล่น safe ขึ้นนะฮะ เขาน่าจะอยู่ที่ฐานตัวเองนะฮะ ผมก็วิ่งมากับน้องมโนนะฮะ ผมก็สั่งให้น้องมโนวิ่งอ้อมไปหลังรถนะฮะ ผมก็เห็นศัตรูอยู่คนหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นนะ2 รุม 1จะไปสู้ได้ยังไงฮะนาย ผมก็ยิงเขาดาวไปได้ฮะ ผมก็ได้ทำการเสียเลือดไปนิดหนึ่งผมก็ได้ทำการปั๊มยาฮะหลังจากนั้นศัตรูก็โผล่มาอีกนะฮะผมก็ได้ทำการยิงแล้วผมก็มีการเจาะไอ้วอลพอดีผมก็เจาะไปได้นะแต่ทางด้านน้องมโนก็ได้คิวนะ ผมวิ่งไปฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ด้านบนนะไม่ได้สนใจพวกผมสองคนเลย ผมก็ได้ทำการวิ่งขึ้นไปได้แล้วก็เก็บคิวได้หนึ่งคนนะฮะ หลังจากนั้นนะปืนเลยก็ แล้วปรากฏว่าเขาได้ปืนดีนะเป็น อาซ่านะ แล้วผมก็เห็นศัตรูอยู่อีกฝั่งตรงข้าม อีกตรงข้ามนะฮะผมก็เก็บคิวไปได้นะ โอเคมาดูตาที่4กันนะครับผม ตานี้ผมมั่นใจว่าจะชนะฮะแต่ผลปรากฏว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เกิดกับความผิดพลาดของผมเองนะฮะ มาดูกันว่าผมผิดพลาดยังไง ผมได้ทำการวิ่งอ้อมมาทางด้านมุมนี้นะทุกคน ผมวิ่งอ้อมมาสักพักหนึ่งฮะ ผมก็ไม่เห็นศัตรูอยู่ข้างหน้าสักคนนะฮะผมก็เลยวางใจฮะผมก็เลยวิ่งมาไม่ถือปืนนะแต่เขายิงมาดีครับผมตั้งไอวอลทันนะ หลังจากนั้นเขาก็ยิงปะทะกับผมเลยครับผมก็เก็บคิวไปได้1คนนะฮะ แล้วผมก็พยายามที่จะปั๊มยาแล้วรีบไปช่วยเพื่อนนะฮะ แต่ความผิดพลาดของผมก็คือผมน่าจะปั๊มยา2กล่องนะฮะ ทำให้ศัตรูยิงผมได้ง่ายดายฮะ หลังจากนั้นทางด้านน้องกุ๊กกับด้านน้องมาโดก็ย่ำแย่มากฮะ เพราะมีทั้งระเบิดมีทั้งปืนนะฮะที่กำลังโถมทางด้านทีมผม นี่ฮะเขาก็โยนระเบิดมาครับผม แล้วทางด้านน้องมโนก็ ค่อนข้างที่จะ ย่ำแย่ฮะ ซุบเพื่อนก็ซุบไม่ได้ ตอนนี้ทางด้านน้องมโนก็วิ่งลงไปฮะแต่ก็ไม่รอดนะ ตาที่4เราก็ย่อยยับไปเลยฮะ มาดูตาที่5กันฮะผมคิดว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะขึ้นบ้านไม่ก็ขึ้นบนหลังคาแน่นอนหลังจากนั้นผมก็วิ่งไปหาเขาเลยนะครับผมก็ผมมั่นใจมากว่าถ้าเขาแบบว่าสู้กันตาต่อตาเขาน่าจะสู้ทีมผมไม่ได้นะฮะแต่ไม่ทันไรผมเห็นเขากระโดดออกมาจากหน้าต่างฮะผมถือปืนได้ก่อนนะฮะผมได้ทำการยิงไปแล้วก็ฆ่าเขาไปได้ฮะ หลังจากนั้นผมก็รีบซ้ำศพเขาครับผม เพื่อทำการไปยิงตัวต่อไปต่อนะครับผม แล้วผมก็รวนมากฮะเก็บปืนอะไรก็ไม่รู้มา แล้วหลังจากนั้นนะผมก็ยิงดาวไปหนึ่งตัว แล้วก็ซ้ำไปได้ฮะ ตอนนี้ศัตรูก็เหลือแค่คนเดียวนะฮะ ตอนนี้ผมก็น่าจะชนะแบบ100%นะครับผม แล้วเขาก็ยิงน้องกุ๊กของผม น้องกุ๊กของผมก็ดาวอีกแล้ว ผมก็ให้ทำการปาระเบิดไปฮะ แต่ไม่ทันไรฮะ ทางด้านน้องเทนก็วิ่งไปชาร์จเขาได้ฮะ ตานี้ผมก็ชนะทีมเขาไปได้ครับผม โอเคฮะ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะได้ของรางวัลอะไรกันนะฮะ โอเค ตานี้ผมเป็นตัวแบกของทีมเลยฮะ ผมได้ไปถึง7ตัวเลยทีเดียว
ご機嫌に過ごしたい。
โอเค แล้วเรามาดูของรางวัลที่ได้รับกันนะครับผม
幸せ一つ二つ選ぶように身にまとった SNS のおかげで幸せの種を
ของรางวัลที่ได้รับนะครับผมมีท่าเต้นนะฮะ มาดูกัน ท่าเต้นนะครับผม แล้วก็มีพื้นหลัง แล้วก็มีรูปนะฮะ รูปโปรไฟล์ โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยฮะ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม ใครที่อยากดูผมสตรีมเกมก็ไปกดติดตามทาง TikTok ได้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Whoa. Yeah, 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 whoa.